รัชสมัย
รัชกาลที่เก้ารัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือสมเด็จพระภูมิพลมหาราช ทรงบรมราชาภิเษกเป็นกษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช และทรงมีปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการดังกล่าวเป็นดังคำมั่นสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและเพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างเต็มความสามารถ โดยทรงตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมหรือจริยธรรมสิบประการที่พระเจ้าแผ่นดินทรงประพฤติเป็นหลักธรรมตลอดมา ตลอดรัชสมัยของพระองค์จนถึงปัจจุบันนับได้หกสิบสามปี ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลก ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอย่างหนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการกระจายความช่วยเหลือราษฎรอยู่ทั่วประเทศ ทรงมีพระอัจฉริยภาพมากมายหลายด้านเช่น ด้านดนตรี กีฬา การประพันธ์การประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเป็นต้น ทรงเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติหลายครั้งหลายกรณี นำเมืองไทยสู่ความสงบสุขร่มเย็นดังเดิม โดยไม่ได้ละทิ้งประชาชนแม้ยามประเทศมีทุกข์หรือสุข ทรงรับสั่งถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ว่าการที่จะไปส่วนไหนของประเทศก็ตาม ข้าพเจ้าก็เห็นได้ว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะได้สอดส่องความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดี เพราะถ้าหากว่าความเป็นอยู่ของประชาชนในส่วนใดของประเทศก็ตามมีความบกพร่องก็ทำให้ประเทศชาติเป็นส่วนรวมเสียหายไปได้อ่อนแอลงไปได้ แม้กระทั่งเมื่อชาวไทยและทั่วโลกประสบปัญหาเศรษฐกิจพระองค์ก็ทรงแนะนำให้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ พระองค์ได้เสด็จไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศจนเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป องค์การระหว่างประเทศหลายองค์การได้ถวายรางวัลเพื่อเทิดพระเกียรติคุณหลายรางวัล จากการทรงงานอย่างหนักทั้งในท้องถิ่นธุรกันดารของประเทศจนเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหลายด้านยากที่จะพรรณนาได้ครบถ้วน หลายสิบปีมาแล้วที่มีผู้สื่อข่าวต่างชาติได้เคยขอพระราชทานติดตามไปดูเวลาทรงงานในที่ต่างๆซึ่งต่อมาผู้สื่อข่าวต่างชาติกลุ่มนั้นได้รายงานว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยเป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในหมู่ราชวงศ์ที่มีอยู่ทั่วโลก พระเกียรติยศได้ขจรกระจายไปไกลทั้งในและต่างประเทศจนเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็น King of the Kings หรือกษัตริย์ของกษัตริย์ จากประวัติศาสตร์อันยาวนานของไทยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนกระทั่งถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ได้ประกอบพระราชกรณียกิจเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาธิคุณต่อไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์หรือแม้กระทั่งผู้หนีร้อนมาพึ่งเย็นภายใต้พระบรมโพธิสมภารก็ได้รับพระอานิสงส์ดังกล่าว นับว่า เป็นบุญของคนไทยและประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ที่พระบารมีได้แผ่ไพศาลปกเกล้าปกกระหม่อม ดังนั้น จึงไม่เป็นที่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทย ไม่ว่าจะอยู่ณแห่งหนตำบลใดในโลกนี้หรือภูมิภาคต่างๆของไทย จึงมีความรักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และจะดำรงคงอยู่เช่นนี้ตราบชั่วนิจนิรันดร ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ขอเชิญชวนพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่มุ่งมั่น ทำคุณงามความดีเพื่อในหลวงอันเป็นที่รักของเราว่า ลูกไม่มีของชิ้นใหญ่มอบให้พ่อ ลูกไม่มีเงินทองพอจะเสกสรร ลูกไม่มีทั้งเพชรทองของกำนัน ลูกไม่มีเงินร้อยพันมาวางกอง ลูกมีเพียงคำปฏิญาณที่ซื่อสัตย์ เป็นของขวัญเด่นชัดตอบสนอง ว่าจะรักสามัคคีและปรองดอง มอบเป็นของขวัญให้ พ่อไทยเอ่ย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ